คือกองหลอนนี่คือผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้จัดตั้งมานะผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คนในหมู่บ้านจัดตั้งมาในหมู่บ้านเนาะแต่ก่อนนี่คือ
อ๋อ
แต่ก่อนคือบอต้นยังน้อยเนี่ยคือ เวลาโจรมาขโมยวัวควายกองหลอนก็จะออกไปตามหา
อืม อ๋อ
หาโจรหรือว่าไปตามหาทรัพย์สินที่หายไป
กันก็เลยว่า เพิ่นมีเจ็ดปีที่แล้วอ่ะเพิ่นได้เคยไปทำงานที่เวียงจันทน์
อ๋อ
แต่ก่อนจะได้ไปนี่ก็คือทำเอกสารยุ่งยากมาก นะคือเฮ็ดเอกสารนี่คือไปเอาอยู่ในอำเภอผู้ใดในตัวเมืองผู้ใด
อืม
ในในเมืองเลยไปเอาในบกปกสเมืองอยู่เอาเอกสารมาเสียเงินสองแสนตอนนั้นนะ
อืมอืม
อืม
สองแสนก็อยู่ที่ตอนนั้นนะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยบาท
อ๋อ
แล้วก็เอามาเขียนกรอกที่อยู่เฮาเด้
ให้พ่อบ้านประทับตา
เออให้ประมาณประทับตาอีก
อืม
อืม
ก่อนที่จะไปนี่ก็คือ ถ้ามีเอกสารตัวนี้น่ะ ก็คือจะไปได้
อืม
พอไปแล้วก็คือ จะมีกองหลอนเด้
อ๋อ
เออจะมันจะมีห้องแถวเพิ่นไปพัก ก็จะมีก็จะมีกองหลอนที่แบบมาตรวจนะ
อืม ครับไปต่างถิ่นจะมีกองร้อนมาตรวจ
แม่นแม่น
แม่น
คนลาวนำกันนี่
แม่น
แม่นแม่น
โอ้มโนครัว
สิ่งที่คาดบ่ได้คือนี่แหละ ใบใบพักเซาเขาห้องนะ อยู่ลาวนะคือใบพักเซา
อ่าอ่า ก็คือ คันอยู่ไทยกับใบพำนักที่อยู่เนาะ
เออเออแม่นแม่นแม่น
แจ้งต้องแจ้งก่อน
ต้องแจ้งก่อน
โอ้คนลาวเนาะ
สปปลาวคือมีใบอันนั้นน่ะเขาเรียกใบพักเช่าแล้วก็ใบเสียเงินแต่ละเดือนแต่ละเดือนนี่กองหลอนนี่จะมาเก็บนะจะมาเก็บกับเราเดือนละแสนสองแสน
อ่า อ๋อ อืม โอ้
สมมติว่าเงินเดือนเงินเดือนเราไปทำงานที่ต่างถิ่นเงินเดือนล้านหกเนาะ ก็ให้กองหลอนไปแล้วแสนหนึ่งหรือสองแสนแต่ละเดือน
อ๋อ โอ้โห นี่ก็คือกองร้อนได้ได้ฮอด ได้ได้ต้องเสียเงินให้กองร้อนพอ
ต้องเสียเงิน ต้องเสียเงินสปปลาวเขาจะพบงานมีวงดนตรี
อืม
เออมีลำซิ่งกองหลอนก็จะไป อ่า เฝ้า ไปเวรยามใน
อ๋อ อา
รักษาความปลอดภัย
รักษาความปลอดภัย
ๆอา
ในงานกฐิน
บ่ได้กินเหล้าบ่
กินกองหลอนก็กินเหมือนกัน
กินเลย
เจ้าหน้าที่กินนะ
เต้นโยงๆในงานอยู่บ่
เต้นเหมือนกันกองหลอนจะเต้นเหมือนกัน
<laughs>
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพระเจ้าจะขัดหนึ่งแต่กองหลอนบ้านบ่อต้นเนี่ย
เออ
เขาบอกว่ากองหลอนสุดแปลก
อืม
มีกองหลอนอะไรนะกิ๊บกับกับกับเลยนะ
สูบม้าด้วยนะแถวบ้านมาต้นมีมีนะกองหลอนสูบม้านี่มีมี
<laughs> เออๆๆอ่ะสบายดีจาน ยอดกับบ่าวต้น
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากเห็นว่าคลิปบ่าวยอดว่างๆนี่เนาะก็ได้คุยกับหมู่เพิ่น ว่าเรื่องการอ่า กองหลอน ที่ลาวนั่นนะ มีอีหลีบ่เป็นจั่งใด
กองร้อนที่ลาวบ่หมายความว่าอย่างไรแบบมีอีหลีบ่กองร้อนน่ะมีอีแท้กองร้อนน่ะมีแท้กองร้อนหั่นนะ
อืมเขาจัดตั้งมาแนวใดเขา ฝ่ายใดเขาจัดตั้งมา
คือกองร้อนนี่คือผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้จัดตั้งมานะผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คนในหมู่บ้านจัดตั้งมา
อ๋อ อืม
อืม
ก็เป็นมามารักษาความปลอดภัยบ่หรือจั่งใด
แม่นมารักษาความปลอดภัยอยู่ใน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 หมู่บ้านเนาะแต่ก่อนนี่คือ แต่ก่อนคือบ่ต้นยังน้อยเนี่ยคือเวลาโจรมาขโมยวัวควายกองหลอนก็จะออกไปตามหา
อืม อ๋อ
หาโจรหรือว่าไปตามหาทรัพย์สินที่หายไป
อืม
บ่ว่าแต่มอไซค์บ่ว่าแต่วัวบ่ว่าแต่ควายบ่ว่าแต่เป็ดแต่ไก่คือเจ้าหน้าที่กองหลอนแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ติดตามให้
อืมเว้าเว้าง่ายง่ายว่าผู้ใหญ่บ้านเป็น
อืม หรือว่าเกิดเหตุทะเลาะวิวาท
คนตั้งมา
เกิดเหตุทะเลาะวิวาทผัวเมียหรือว่าวัยรุ่นตีกันอยู่ในหมู่บ้านก็คือกองหลอนไประงับเหตุโดยง่ายซะ
อ๋อ
เป็นผู้พิทักษ์หมู่บ้าน
เป็นตัวแทนของผู้ใหญ่บ้านเว้าง่ายง่ายเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืม แล้วเห็นบ่าวยอดว่าไปทำงานอยู่อยู่ที่ลาวนี่อยู่ต่างจังหวัดนี่อยู่ต่างแขวงนี่ก็ต้องแจ้งอยู่บ่
แม่นแม่นคือเมื่อวานเนี่ยบ่ยอดก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์หมู่นะ
อืม
ที่ซึ่งหมู่ผู้นี้อะบ่ได้บ่ได้บ่บ่ได้เห็นกันมานี่ประมาณเจ็ดปีแล้วถึงบ่ได้บ่ได้เห็นหน้ากันนะแต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่ดอนเมืองนี่ก็ใกล้ๆกันก็เลยติดต่อหากันแล้วก็ได้มีโอกาสมาเจอกันก็เลยว่าเพิ่นมีเจ็ดปีที่แล้วอ่ะเพิ่นได้เคยไปทำงานที่เวียงจันทน์
อืม อ๋อ
แต่ก่อนจะได้ไปนี่ก็คือทำเอกสารยุ่งยากมากนะคือเฮ็ดเอกสารนี่คือไปเอาอยู่ในอำเภอผู้ใดในตัวเมืองผู้ใด
อืม
ในในเมืองเลยไปเอาในบปกสเมืองอยู่เขาสถานีตำรวจสิปกสเมืองบ้านเฮาเนาะ
อ่า
ไป
ผู้ตำรวจภูธรบ่อาจารย์
อ๋ออาๆ
เออ ไปเอาอยู่ในปกเออปกสเมืองแล้วก็เอาเอกสารมาเสียเงินสองแสนตอนนั้นน่ะ
สพ
อืมอืม
อืมสองแสนก็อยู่ที่ตอนนั้นนะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยบาท
อืม อ๋อ
แล้วก็เอามาเขียนกรอกที่อยู่เฮาเด้
ให้พ่อบ้านประทับตา
เออให้ประมาณประทับตาอีก
อืม
อืม
ก่อนที่จะไปนี่ก็คือถ้ามีเอกสารตัวนี้ล่ะก็คือจะไปได้
อืม
พอไปแล้วก็คือจะมีกองหลอนเด้
อ๋อ
เออจะมันจะมีห้องแถวเพิ่นไปพักก็จะมีก็จะมีกองหลอนที่แบบมาตรวจนะ
อืม คันไปต่างถิ่นจะมีกองหลอนมาตรวจ
แม่นแม่น
แม่น
คนลาวนำกันนี่
แม่น
แม่นแม่น้
โอ
ก็คือมาตรวจถ้าหากว่าเฮานี่บ่มีเอกสารนะต้องโดนปรับนะ
อ๋อ
อืม
เสียเงินอีก
ทั้งที่เฮาทั้งที่เฮามีบัตรประชาชนเนาะสมมุติว่ามีสำมีบัตรประชาชนแล้วก็มีพาสปอร์ตนี่คือบ่สำคัญอยู่แล้วก็คือต้องหนึ่งละคันบ่มีอันนั้นก็ต้องมีสำมะโนหากสิ่งที่คาดบ่ได้คือนี่แหละใบใบพักเซาเข้าห้องนะอยู่ลาวนะคือใบพักเซา
สำมะโนครัว อาๆ ก็คือคันอยู่ไทยก็ใบพำนักที่อยู่เนาะ
เออๆแม่นๆๆต้องแจ้งก่อน
แจ้งต้องแจ้งก่อน โอ
แจ้ง้แจ้งนี่คือคือคือประเทศไทยนี่แจ้งนี่บ่ได้บ่ได้ไม่ได้เสียตังค์นะคือมีใบอันนั้นก็จบนะ
แปลกเนาะ เอ้ยบ่ ก็ ก็คือไทยนี่เขาบ่ได้ถ้าสมมุติว่าคนลาวเนาะ
คือ คือสปปลาวคือมีใบอันนั้นน่ะเขาเรียกใบพักเช่าแล้วก็ใบเสียเงินแต่ละเดือน
อา อ๋อ
แต่ละเดือนนี่กองร้อนนี่จะมาเก็บนะจะมาเก็บกับเราเดือนละแสนสองแสน
อืม โอ้
สมมุติว่าเงินเดือนเงินเดือนเราไปทำงานที่ต่างถิ่นเงินเดือนล้านหกเนาะก็ให้กองร้อนไปแล้วแสนหนึ่งหรือสองแสนแต่ละเดือน
อ๋อ โอ้โฮ นี่ก็คือกองหลอนได้ได้ฮอดได้ได้ต้องเสียเงินให้กองหลอนพร้อม
ต้องเสียเงิน ต้องเสียเงิน
คือคือเงินเงินตัวนี้อ่ะอาจคำคำเว้าอะไรก็
ป๊าด
ในหมู่บ้านว่าซั่นซะเข้าหมู่บ้านเขาเนี่ยเงินน่ะ
อืม
คือคือกองหลอนนี่มันก็คำสั่งผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้ว
อ่า
กับปกตินะตามปกติเลยเนาะก็คือผู้ใหญ่บ้านฮู้อยู่แล้วไอ้สิไปใส่นะแม่นบ่
แน่นอนอยู่แล้ว
เออมันคือขึ้นจากกับผู้ใหญ่บ้านว่าซั่นซะก็คือสมมุติว่าเจ้าไปอยู่บ้านนี้นะ
อืม อืม
ก็ต้องเสียเงินให้เขาอ่ะ
อ่า
อืมเสียเงินให้ให้ผู้ใหญ่บ้านน่ะแต่ว่าคือเว้าแหละมันมันบ่คือกันเนาะบ่ต้นเนาะบางบางบ้านก็ได้เสียบางบ้านก็บ่ได้เสียแบบนี้นะ
แม่แม่นมันมันมันบ่แม่นกฎหมายมันเป็นประเพณีคือคือบ่ต้นว่ามันเป็นประเพณีเนาะมันเป็นที่ที่กลุ่มก้อนคนคนหนึ่งเนาะ
อืม เคยทำมา
อยากอยากจะมีรายได้เพิ่ม
อ๋อ
และเรามีอำนาจนิดนึงอืมก็ข่มขู่อืม
อืม อืม
แบบนั้นคน
แต่แต่ตอนนี้ฮะมันน่าจะเป็นกฎหมายแล้วบ่บ่ต้นเพราะว่ามันหลายหลายหมู่บ้านนะเด้แบบนี้นี่
กฎหมายถามว่ากฎหมายแบบนี้ดีไหมบ่ต้นว่ากฎหมายที่ล้าหลัง
บ่ดีนะ
กฎหมายที่ล้าหลังคืออยู่ในประเทศไทยบ่ต้นยกตัวอย่างในประเทศไทยเนาะคุณมีบัตรประชาชนใบเดียวคุณไปเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเพราะว่าอะไรทุกคนเพราะว่าอยู่ในบัตรประชาชนมีข้อมูลที่อยู่เกิดชื่อพ่อชื่อแม่คุณเรียบร้อยเออเขาพัฒนามาเขาพัฒนาให้ทันสมัยตั้งแต่บัตรประชาชนแล้วประเทศไทยอ่ะแต่อัน
อ่า
คือ
นี้บ้านเราน่ะคือไม่ได้พัฒนาเป็นบัตรประชาชนดิจิตอลเข้าใจไหมคือยังแบบว่าให้มีช่องว่างให้กองหลอนรีดไถอยู่และตำรวจรีดไถอยู่
สมสมมุติว่าคือคือสิเฮ็ดบัตรประชาชนนะเฮ็ดยากเพราะว่าหนึ่งเลยคือตามบ้านนอกนะบ่ต้นสิเข้าไปในเมืองเพราะว่ามันไกลเด้
อืม
คือคนบ้านนอกบ่ฮู้หยังเลยเด้คนอ่านหนังสือบ่ออกก็มีหั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าหากเฮ็ดแล้วคือเฮ็ดคือสำมะโนนี่มีโอกาสนะบ่ต้นเฮ็ดคือเฮาเฮ็ดสำมะโนนะที่แบบว่าลงมาเฮ็ดอยู่บ้านจังซี่นะ
ไม่ถ้าจะให้บ่าวต้นแก้นะบ่าวต้นจะแก้ตั้งแต่เกิดเหมือนน้องเมษานี่เกิดในประเทศไทยคุณต้องไปแจ้งที่อำเภอหรือว่าเขตภายในสิบห้าวันอำเภอเก็บกำข้อมูลคุณแล้วชื่อพ่อชื่อแม่เด็กหญิงเกิดวันที่เท่าไหร่เวลาก็โมงกี่โมงนี่มันมันเข้าในระบบแล้วพออายุสิบขวบให้พ่อแม่พาไปอำเภอทำบัตรประชาชนจบไม่ต้องไปทำยุ่งยากใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
คืออยู่สปป.ลาวนี่บางคนน่ะสิบขวบก็ยังบ่ทันได้มีอยู่แจ้งเกิด
ก็ไม่มีนั่นนะคุณไม่แก้ตั้งแต่แรกเกิดแก้แต่แรกเกิดเลยคุณต้องแจ้งเกิดใช่ไหมล่ะถ้าคุณไม่แจ้งเกิดนี่ไม่รู้ว่าคุณเอาลูกใครมาสวมสิทธิ์ทุกวันนี้จีนเทาก็อยากมาเป็นคนลาวเวียดนามก็อยากมาเป็นคนลาวอืม
เออ ก็ก็ คือหลายอย่างนะ
คือหลายอย่างเพราะฉะนั้นแล้วต้องแก้ตั้งแต่เกิด
บัดนี้บัดนี้มีหน้าที่หยังตำรวจบ้านไอ้กองหลอนนี่มีหน้าที่หยังแหน่แต่ละอย่างแต่ละมื้อแต่ละเฮ็ด
กองหลอนมีอะไรบ้างทุกวันนี้เดี๋ยวบอต้น
เฮ็ดแต่ละเวร
บอต้นจะจะคิดดูว่าคือกองหลอนทุกวันนี้คือภาระหน้าที่มีน้อยมาก
เฮ็ดงานหยัง อืม
คือเวลามีงานผ้าป่ากฐินเนาะคืออยู่สปป.ลาวเขาจะพบงานมีวงดนตรี
อืม
เออมีลำซิ่งกองหลอนก็จะไปอ่าเฝ้าไปเวรยามใน
อ๋อ อา
รักษาความปลอดภัย
รักษาความปลอดภัย
อา
ในงานกฐิน
บ่ได้กินเหล้าบ่
กินกองหลอนก็กินเหมือนกัน
กินเลย
เจ้าหน้าที่กินนะ
เต้นโยงๆในงานอยู่บ่
เต้นเหมือนกันกองหลอนจะเต้นเหมือนกัน
<laughs>
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพระเจ้าจะขัดหนึ่งแต่กองหลอนบ้านบ่อต้นเนี่ย
เออ
เขาเรียกว่ากองหลอนสุดแปลก
อืม
มีกองหลอนอะไรนะกิ๊บกับกับกับเลยนะ
สูบม้าด้วยนะแถวบ้านมาต้นมีมีนะกองหลอนสูบม้านี่มีมีมีคือทำไมถึงมีเนาะเพราะว่าคนในหมู่บ้านนะเขาสูบหมด
<laughs> เออเออ
โอ้
อืม
และกองหลอนทำไมมันไม่สูบเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจี้บ่อต้นนะ
อืม
ตอนกี่ประมาณกี่ปีแล้วตอนนั้นน่ะ
ตอนนี้ก็ยังมียังเยอะตอนนี้ยิ่งเยอะ
ไม่ ตอนตอนที่บ่อต้นเห็นตอนนั้นน่ะ
ก็ประมาณ สี่ห้า ปีหลัง
อ๋อบ่าวต้นก็ ดูดกับเขาไหมตอนนั้น
บ่อต้นก็แต่ตอนตอนเด็กๆพอนะบ่อต้นตอนตอนเข้ามาเข้าโรงเรียนมัธยมน่ะ
เออ เออ
เออนั่นเล่น
ตอนบ่าวต้นก็พักพวกกันเคยดูดด้วยกันเอา
ไม่ไม่ไม่คือบ่อต้นเลิกไปตั้งนานแล้วบ่อต้นจนมาประเทศไทยแล้ว
เออ
คือบ่อต้นน่ะ
อืม
เคยเล่นยานตั้งแต่มสองนะคือคืออยากอยากรู้อยากลองอยากรู้อยากลอง
อ๋อ
อืม
พอเราเลิกแล้ว คนแก่ที่เป็นกองหลอนกำลังเห่อตอนเนี้ยกำลังเห่อเออ
ตอนเนี้ย เออ
เสพแล้วก็นอนไม่หลับก็ไปหาไต้ปลาไปหาปลากลางคืนอ่ะ
เออ
ไปหาปลาหาหนูมาขายอ่ะ
อืม
คือลูกเมียเขาก็รับได้ไงหมู่บ้านนั้นเขาเป็นหมู่บ้านแบบนั้น
อ
อื
ื
ม
ม
แฟนมึงก็สูบแฟนกูก็สูบมันก็ไปเป็นประเพณีแบบนั้นเมียเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ด่าไม่ได้อะไรเพราะว่า
อืม
กลางคืนมาผัวก็ไปหาปลามาขายแล้วก็ให้เมียบ้างก็สูบบ้าง
อืม
เออ
แล้วมีมีเหตุการณ์ไหมบ่าวต้นมีเหตุการณ์ที่ที่บ่าวต้นพูดอะ กองหลอนนะที่ไปจับผิดวัยรุ่นนะครับ
อืม
ไปนั้นแล้วก็ที่ที่บ่าวต้นได้พูดกับบ่าวยอดอะ ว่า กองหลอนในหมู่บ้านบ่าวต้นอะโดนตามล้างแค้นยังไงบ่าวต้น
คือกองหลอนหมู่บ้านบ่าวต้นน่ะ อันนี้ในหมู่บ้านบ่าวต้นนี่คือ มีคนสูบม้านี่น้อย
อืม
แต่ว่าบ้านใกล้ๆบ่าวต้นน่ะ มีคนสูบม้าเยอะแต่บ้านบ่าวต้นนี่มีไหมคนที่แบบว่าไปจับผิดวัยรุ่นเนี่ยเวลาวัยรุ่นเปิดลำโพงเวลาวัยรุ่นกินเหล้ายามกลางคืนเวลาวัยรุ่นไปเที่ยวกลางคืนไปแอบส่องแอบอะไรจับผิดเขานี่มี
อืม
แต่ก่อนมีแต่ตอนนี้คือเบาลงแล้วเพราะว่าโดนวัยรุ่นนี่
เออ
ตามมาล้างแค้นนะ
ตามล้างแค้น
ล้างแค้น
เออ
คืออยู่บ้านเรานี่จะมันจะมี กองข้าวใช่ไหมกองข้าวแล้วก็
กองหลอน
มีเถียงนากระต๊อบ
หลีหลีใส่ใส่ปลาเวลาปลา
เออ
อ๋อกับดักนะ
เดิน กับดักทำกับดักนี่ คือเขา เอามีดไปสับไปอะไรหมดเอาปลาหมด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายกันคืออธิบายให้ท่านผู้ชมกันคือหลี่นั่นก็คือเป็นเขาเรียกว่า
คือ กับดักใส่ปลา
เออเป็นโต่งนะ
เหมือนรอบเหมือน
เออตรง
เป็นโต่ง
อ๋อมันเป็น
มันจะเป็นเหมือนเหมือนถ้าถ้าพื้นที่ไหนเนี่ย ที่นาคนไหนติดลำคลองเนี่ยก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าอู่ข้าวอู่น้ำอีกแบบหนึ่งคือปีปีหนึ่งจะได้หลายพันบาทเลยที่จะไปขายปลาในตรงนั้นแต่พอทีนี้
อ่า อืม
กองหลอนก็โดนวัยรุ่นนะกลุ่มวัยรุ่น
โดน
ไปล้างแค้นโดยการที่เอามีดเนี่ยครับไปกรีดนะ
<chuckles> อ่า
ไปกรีดแล้วก็
เวลาปลา
อ่า
ไปขโมยปลา
มันเข้าไปมันก็ไปขโมยด้วยกรีดทิ้งด้วยนะ
อ่า
กรีดให้มันให้มัน
ให้มันขาดให้มันขาดให้มันเออ
ให้ปลาเออ ใช่แล้วก็โดนขโมยด้วยแล้วสิ่งสำคัญคือเถียงนาก็ไม่ได้
เถียงนาก็เขาเถียงนาก็โดนเผาถ้าคนไหนห้าวๆอ่ะของเราห้าวๆอ่ะ
อ๋อ
เถียงนาโดนเผา
ในวัยรุ่นแก้แค้นแก้แค้นกองหลอน
คือข้าวเนี่ยนะที่บ้านบาต้นนี่คือ จะอธิบายนี้คือบ้านบาต้นนี่ยังไม่ได้มีแบบว่า อ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ นาเป็นเป็นอะไรอะไรบอยอ
นาย
เป็นเป็นพื้นที่นากว้างๆ
อ๋อ
เออแต่บ้านบาต้นนี่มันจะมีคันแทนาใช่ไหมล่ะคันแทนา
อ่า
อ่า
คันแทนาเล็กๆเล็กๆอ่ะเวลาเขาเดินมาจากมาจากมาจากหาปูหาปลาเนี่ย เขาจะเอามือนี่ ลูดเม็ดข้าวทิ้ง
อ่า
เออนานากองหลอนเขาจะลูดทิ้งลูดทิ้งเดินไปก็
อ๋อ
<chuckles>
ลูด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  เออ
จะรู้เลยใช่ไหมว่านานี้เป็นนากองหลอน
จะรู้เลยเออนานี้คือของใครของใครบางที
เออ <chuckles>
คันคันแทนาเป็นอย่างนี้เนาะ
อ่า
เขาจะเดินมาในนี้แต่เขาไม่เดินเขาตรงเลยอ่ะ
อ่
อ๋อ
เออเขาตรงเลย
า
คือคือทำทุกวิถีทาง
ทำทุกวิธีทาง
ที่
อืม
แล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้คือกองหลอนก็กลัวนะ
กองหลอนก็คือไม่ห้าวเหมือนเดิมแล้วทุกวันคือไม่ห้าวและมีหน้าที่แค่
อืม
อ่ะสะพาย
อืม
ปืนธรรมดาทุกวันนี้ไม่มีอะไร
อืม
เหมือนเป็นการกลัวนะบาต้นนะ
อืม มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนเพราะว่า คุณคุณห้าว เขาก็โดนจับตาจับตาคุณคุณจะทำอะไรคุณจะ
อืม
จอดรถต๊อกต๊อกไว้ตรงไหนคุณจะทำอะไรเขารู้หมด เออเขารู้หมด
มันเป็นมันเป็นการ
พูดง่ายพูดง่ายๆว่าเขาหมั่นไส้
เขาเรียกว่า
เขาหมั่นไส้
อ่า
ก็เหมือนเอาคืนนั่นแหละ
อืม
คือคือ คือแบบว่าคือวัยรุ่นเขาก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ โกรธแค้นอะไรนะแต่ว่าการปกครองของคุณมัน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 ปกครองเขาไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อืม
เออคุณไม่พูดให้เขาแบบ เป็นเขาเป็นแรงจูงใจทำให้เขาปรับตัวเป็นคนดีอ่ะ การปกครองคนคุณมัวแต่จะไปจับผิดจับอะไรเขาอ่ะมันไม่ได้แบบนั้น
อืม
มัวแต่ไปขู่เอาเงินเขาเนาะ
นั่นแหละ อืม
อืม นี่แหละครับก็ เป็นคลิปที่ ที่คนลาวเนาะได้เห็น ที่ได้พบเจอมาเนาะมีทั้ง กองหลอนสูบยาบ้า
<laughs> มีมีอันนี้มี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 ทุกอย่างทุกคนมีทุกอย่าง
<laughs> มีทุกอย่างนะนี่คือ มีไปไปทำงานต่างถิ่นอย่างนี้ก็ได้เสียเงินให้กองหลอนเนาะหลายๆอย่างหลายๆแนวที่ได้พบเจอประสบการณ์มาในเล่าสู่กันฟังเนาะก็ได้พบเจอมาหลายๆแบบ
คือบอต้นเห็นเนี่ยเขาเขาลงในเพจนะมาลงในเพจเพจหนึ่ง
อืม
ผู้ใหญ่บ้านสูบยาบ้า
<chuckles>
มีไหมอาจารย์
มีนะบ่าวยอดมีนะ
โอ้ยพูดเสียงดังยัง
มี เขาบอกให้ตรวจสอบหน่อยคือเพื่อนบอต้นคนที่บอต้นรู้จักเนี่ยแต่ว่าเขาเป็นอายุ
<laughs>
อายุเยอะกว่าบอต้นแต่คนละอำเภอกับบอต้นเขาบอกว่าให้ตรวจสอบหน่อยหมู่บ้านนี้กองผู้ใหญ่บ้านเนี่ยสูบม้า
อืม
อืม
มี
เขา ก็ถ้าถ้าผู้ใหญ่บ้านสูบม้ากองหลอนก็ต้อง
ต้องสูบครับมันต้องมีมัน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 ก็มีหมดนะบ่ยอดแต่พระสูบม้าก็ยังมีผู้ใหญ่บ้านมันมาจากไหนมันจะไม่สูบ
เออก็ต้องเป็นลูกน้องเขานะ <laughs>
เออมันก็มีมันก็มีมีหมดแหละแต่
ใช่ไหมล่ะ มี เออ
แต่บ้านบอยอดมันไม่มีไงเออแต่ถ้า
เออบ้านบ่ยอดไม่มี
เออ
แต่ถ้าว่ากองหลอนนี่
สูบมีไหมบ้านประยอดกองหลอนสูบม้ามีไหม
ถ้า มี
น่าเห็นไหมล่ะ
อ่ามี
มันก็มีหมดนั่นแหละทุกคน
เพราะว่า
เออ
จะมีแบบนี้คือกองหลอนเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวท้ายคลิปแล้วเดี๋ยวจะพูดท้ายคลิปแล้วเหมือนกองหลอนเนี่ยจะเป็น จะมีผู้อาวุโสหนึ่ง
อืม
มันจะมีหัวหน้าอยู่สามคนแต่ละหมู่บ้านนะ
อ่า
แล้วก็จะมีลูกทีมเหมือน เหมือนเหมือนถ้าเป็นทหารถ้าเรียกทหารก็คือเหมือนเหมือนหัวหน้าเหมือนพลโทนะ
อืม
เออเหมือนเหมือนเหมือนเป็นหัวหน้าเนี่ยแล้วก็จะมีพลทหารอันนี้ก็เหมือนกับพลกองหลอนประมาณเนี้ย
อ่าอ่า
เออก็จะมีประมาณแปดคนน่ะ
จะมีระ จะมีระดับใหญ่จนถึงระดับเล็ก
แต่ถ้าหมู่บ้านบ่อต้นเนี่ยอาจจะเยอะนะแต่ถ้าหมู่บ้านเล็กๆเหมือนบ่อยอดเนี่ยสักประมาณห้า เจ็ดแปดสิบหลังคาเรือนเนี่ยจะประมาณเฉพาะกองหลอนเนี่ยประมาณแปดคนนะแล้วก็ ปืนนะครับ
อืม
ในหมู่บ้านบ่อยอดก็จะมีอยู่ ห้ากระบอกนะปืนห้ากระบอก แล้ว คนที่ถือปกติก็คือ ผู้ใหญ่บ้านนะคือเอามาไว้ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับแต่บางคนเขาเก่งไง
อืม
เออบ่าวต้น ว่ากองหลอนสูบสูบม้าเนี่ย ไม่ใช่คนอื่นคนไกลหรอกเพื่อนบ่าวต้นเอง
อืม อืม <laughs>
เพื่อนบ่าวต้นเองนี่แหละ ตอนนี้เขาทำงานอยู่ที่ที่สมุทรปราการตอนเนี้ย
อ๋อเขาเลิกแล้ว
อ๋อ
<laughs> เขาไล่ออก
แล้ว
เขาไล่ออกคือ
<laughs>
เขาให้คนเนี้ย เขาเป็นทหารเก่านะเพื่อนบ่าวต้นเนี่ย
อ๋อ
พอมามามาแต่งงานกับเมียที่อยู่บ้านบ่าวต้นเนี่ยเขาจะเป็นเขยที่มามาอยู่บ้านบ้านบ่าวต้น
อืม
เขาให้เป็นกองหลอน แล้วก็สะพายปืนให้เขาด้วยนะไปไปงานไปอะไรก็ดูแลนะนะแล้วก็ ขโมยปลาด้วยปลาที่แบบว่าเป็นเป็นเป็นสระในหมู่บ้านแล้วมีปลาเขาเลี้ยงปลานะขโมยปลาด้วยเลยเพื่อนเพื่อนกองหลอนด้วยกันจับได้
อ่า อืม อ่า
อ๋อ
เออแล้วเขาให้ออกด้วยเขาก็ให้ออกเพราะว่าอันนี้มันสูบม้าแล้วก็มันนอนไม่หลับกลางคืนอ่ะ
อืม
มันไปยิงไก่ป่ามันไปขโมยปลาในสระหมู่บ้าน และกองหลอนทีนี้กองหลอนเขาก็สงสัยว่า ใครมาขโมยปลาเราปลาเราปล่อยไว้แต่เดือนหกเนี่ยตอนนี้เดือนสิบสองไม่มีปลาแล้ว เขาก็ไปดักดักจนถึงตีสามตีสี่นะ
เออ
มันรู้นะไปเอาตีสามตีสี่เขาจับ
<laughs>
เขาบอกว่าเขาออกมาใจเอเลยเนาะเขาบอก ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
แสดงว่าหายบ่อย
เออ
ก็เลยต้องต้องต้องเฝ้า
เขาเลยสงสัย เพราะว่า อ่าบ้านเขาน่ะมันติดป่า
อืม
มันติดป่าแล้วก็ เดินเข้าป่าไปก็จะมีสระหมู่บ้านในนั้นนะ
เออ
อืม
อืมเขาจับได้เขาก็ให้ออกเลย
เออสุดท้ายเกมท่านผู้ชมนะ
อืม
เกมเกมเกม
อ่ะ
นะครับอ่ะแล้วผมก็ถามบ่าวยอดนี่อยาก
มี
จะแก้ไหมกฎหมายแบบนี้
กฎหมาย
มีกล้องร้อนนี่
ก็คือถามว่ามัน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 เป็นพื้นที่แบบนี้ คือกองหลอดเนี่ยมันมีมันดีไหมมันมันก็ดีนะมันแล้วแต่หมู่บ้าน
อ่า
ก็เหมือนมันต้องเป็นจุดไปเหมือนคนที่ไม่ดีอ่ะก็เอาออกว่าซั่นจ้ะนะบ่ต้นนะ เพราะว่าถามว่าแก้มันเราไม่รู้ว่าจะพูดจะแก้ยังไงนะบ่ต้น
ถ้าบอต้นนี่นะถ้าบอต้นเนี่ยบอต้นว่าว่าว่าแก้ดีกว่าเพราะว่าคนที่เป็นกองหลอนเนี่ยน่า
อ่า
ตอนนี้คือเป็นคนในหมู่บ้าน
อืม
เข้าใจไหมบอต้นอยากให้ เอาหมู่บ้านละสองคนแล้วมาเป็น เป็นแบบว่าเขาเรียกกองเดียวกันเหมือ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 นกองทหารนะ
อืมอืม อ่า
เอามาเป็นเอามารวมกันเป็นกองหนึ่งสมมติว่าสามสี่หมู่บ้านเนี่ย
เหมือน เหมือนเหมือนไทยก็ได้เป็นแบบอาสาสมัครอะไรประมาณนี้
นั่นแหละ แต่มามาเป็นหน่วยเดียวกันหน่วยกอนี่ก็บ้านนี้สองคนบ้านนี้สองคนเอามารวมกัน ทีนี้มันก็ไม่กล้าทำผิดใช่ไหมล่ะเพราะว่าทำผิดแล้วก็หมู่บ้านนั้นมันพูด หมู่บ้านนี้มันพูด
อืม
บางต้นอยากให้เลือกเอาแบบนั้นไม่ไม่อยากให้เอาเอาหมู่บ้านเดียวกัน
มัน
อ๋อ
ไม่คือมันแบบนั้นมันก็มีอยู่แล้วนะแบบนั้น คือ แบบนั้นนะมีอยู่แล้วก็คือเขาเรียกเนี้ยแหละมันหัวหัวหน้านี่แหละก็คือจะมีอยู่แล้วแบบนั้นนะ แต่เหมือนเหมือนไอเนี่ยอยากอยากให้คัดนะถ้าคัดมันนี้ได้ดีเหมือนลูกน้องเนี่ยเหมือนหัวหน้าเนี่ยถ้าเป็นหัวหน้านะเหมือนกองหลอนที่เป็นผู้ใหญ่อะใช่ไหมมันมีมันมีสามคน อันนี้มันอาจจะดีนะมันอายุเยอะแล้วไงนี่แหละไอ้พวกสมาชิกเนี่ยพวกวัยรุ่นนี่แหละไอ้พวกสักประมาณยี่สิบสามสิบนี่แหละ ที่มันมันดูดอะเออ
อืม
แต่ถามว่า
เราต้องคัดนะเราต้องเราต้องมีระเบียบชัดเจนเนาะเรามีระเบียบก่อนก่อนจะคุณจะเข้ามาเป็นอาสาสมัครเนี่ยคุณต้อง
เออ
ตรวจเยี่ยวภายในสองอาทิตย์ตรวจเยี่ยวครั้งหนึ่ง อืม
มันก็พูดมันพูดเรื่องเงินเดือนแหละ เออ
เงินเดือนไม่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 เกี่ยวเราเราตั้งไว้เลยว่าคุณจะเป็นอาสาสมัครไหม อยากจะเป็นอาสาสมัครไหม มันต้องมีนะคนทำเพื่อบ้านเรานะแต่ต้องทำจริงๆนะ แต่ต้องทำจริงๆกลางคืนก็ออกลาดตระเวนเนาะดูความสงบของหมู่บ้านบ้านไหนเปิดลำโพงดังก็ไปบอกเขา อืม ตั้งกฎขึ้นมา
ถ้าถ้าถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็คือ อ่า แก้ไขแบบใหม่เนาะให้มันเป็นเป็นระเบียบให้มันเป็นระเบียบมีกฎเกณฑ์กฎหมายที่บังคับเนาะ
ให้มันกฎกฎเดียวกัน ให้มันกฎเดียวกันทั้งประเทศเอาง่ายๆกฎกฎหมายกองหลอนมันต้องมีหน้าที่ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่ะ อ่าอ่า อืม
ต้องประกาศให้ชาวบ้านรู้ว่ากฎหมายของกฎของกองหลอนมันมีอะไรบ้างหน้าที่ของกองหลอนมันมีอะไรบ้างแต่ทุกแต่ทุกหมู่บ้านมันต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
อ่าอย่าทำเกินกว่าเหตุเนาะอ่า
เนาะ อย่าทำเกินกว่าเหตุ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้พบได้เจอเรื่องราวเยอะๆมามากมายแล้วก็มาเจอบ่าวยอดบ่าวต้นนะพูดให้ฟังเรื่องกองหลอนนี่ก็คือได้ประสบการณ์ นะทางสปปลาวนะครับที่กองหลอนบอกทั้งมีสูบยาบ้าด้วย
<laughs> ขโมยปลาด้วย
ขโมยปลาด้วยนะครับ จนวัยรุ่นทนไม่ไหวนะก็ต้องออกไปแก้แค้นนะครับ นี่ก็คือเหตุการณ์ ในสปปลาวเนาะเรื่องกองหลอนนะครับ ผมก็ได้ รู้ได้เห็นนะครับ ได้ยินเนาะก็คือเป็นเรื่อง ที่จริงๆก็อยากแก้ไขเนาะ
ครับอยากแก้ไขอยากแก้อยากแก้ครับให้มันดีขึ้นครับ
อยากให้มันมันดีขึ้นเดิมกว่าเดิมนะครับ
ให้มันดีขึ้นครับ
ครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนพบเจอกันใหม่นะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยละเฮง